นะครับ นิสสัน นิสสันนะครับ มีอาการหอบ เดินเบาหอบมาเลยนะครับ นี่อาการ เดี๋ยวมาเช็คเบื้องต้นนะครับ หลักๆเลยกัน คอยล์หัวเทียนกับหัวฉีดนะครับ มีสองประเด็น เพราะว่าคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วนะครับ การยังบ่หาย เดี๋ยวจะมาทำการเช็คเบิ่งก่อน เดี๋ยวลองขับเร่งหน่อย ไป นะครับ เสียงไล่ตามรอบเครื่องเลยนะครับ ตึ๊ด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 เลย บ่แน่ อาจจะเป็นที่คอยล์นะครับ เดี๋ยวลองทำการเช็คคอยล์ก่อน ว่าแน่คอยล์ หัวเทียนอาจจะเสียนะครับ คอยล์หัวเทียน เอา
สำหรับคันรถเก๋งนะครับผม เราได้ทำการถอดหัวเทียนแล้วก็คอยล์มาเช็คนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการเช็คหัวเทียนก่อนนะครับผม เพราะว่าหัวหนึ่งนะครับผม ไม่จ่ายไฟเลยนะครับผม น่าจะบอดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการเช็คคอยล์เพิ่มอีกนะครับผม ว่าคอยล์จะเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนของคอยล์นะครับผม เราก็ได้ทำการใช้เครื่องเช็คนะครับผม หัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ได้ยินอยู่เสียงที่ทำงานอยู่แต่ไฟไม่จ่ายเลยนะครับผม ไฟไม่จ่ายเลยนะครับผมนี่ ถ้าคอยล์ทำงานก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมต่ออีกอันหนึ่งให้ดู ถ้าคอยล์ทำงานปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ อันนี้รอบต่ำนะครับผม นี่นะครับผม ถ้าทำงานก็จะจ่ายไฟประมาณนี้ครับผม ถ้าคอยล์ปกติ ตัวเมื่อกี้หลับเลยนะครับผม อาจจะเสียแล้วนะครับผม เดี๋ยวแจ้งลูกค้ากันเลยครับผม หลังจากที่แจ้งลูกค้านะครับผม พบว่าหัวเทียนหัวหนึ่งกับคอยล์หัวหนึ่งเสียนะครับผม ลูกค้าก็เลยแจ้งเปลี่ยนเลยนะครับผม เปลี่ยนใหม่ลูกหนึ่งนะครับผม เป็นของแท้เชียงกงนะครับผม แท้เชียงกงให้ลูกค้านะครับผม โอเคครับ หัวเทียนก็เปลี่ยนให้หัวหนึ่งนะครับผม หัวเทียนใหม่หัวหนึ่งครับผม ดูครับ เดี๋ยวรอชมว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับผม
ก็ไคกว่าเก่าแล้วว่าถึงว่า
ครับ
พอเปลี่ยนหัวฉีดแล้ว
ครับ
คือระบบ คือการเร่งมันก็เร่งเหยียบขึ้นนะ
ครับ
เร่งขึ้น แล้วก็การเสียงเครื่องก็บ่กระพือกระพือปานใด
พอมาทีแรกกระพือว่านี่
ยินเสียงตัวแม่นบ่
แม่นครับ
เออ
ผมก็ว่า
นี่ก็ได้คำแนะนำจากหลานน่ะ มันบอกมา
ครับ
ถือว่าโอเคอยู่
ครับ
เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวมื้อใหม่เดี๋ยวสิมาล้าง
ไปลองข้างนอกเลย แต่ลองไกลๆ เป็นครับ
ลองยาวๆ เนาะ
ครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผม เปลี่ยนเช็ค เปลี่ยนคอยล์กับหัวเทียนนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ทางร้านมีบริการเช็คคอยล์กับหัวเทียนนะครับผม แล้วก็เช็คหัวฉีดนะครับผม หากท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับผม ทางเพจ Facebook นะครับผม ณ อะไหล่ซิ่ง หรือเบอร์โทรนะครับผม 0952322655 สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ